ถ้าเป็นแบบนี้อีกไม่นานมหาวิทยาลัยของไทยเตรียมเจ๊งแน่ๆ ข้อมูลและบทความโดยคุณ Noppon Wannapensakul บอกว่า วันก่อน ภาควิชาวิศวะคอมเชิญไปให้ความเห็นเรื่องหลักสูตร ใจหนึ่งก็ลังเล ผมคิดว่าความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ยุคนี้มันกว้างจนไม่รู้จะแนะนำอะไร อีกอย่างผมมันเป็นคนอยู่ไม่ค่อยเป็น แต่ถ้าอยากได้ honest opinion ผมก็กล้าให้ บาง honest opinion ของผมก็โคตร stupid ก็ขออภัยที่ต้องทนความ stupid ของผม มีเรื่องไม่สบายใจที่ผมพบและเจอกับวิศวกรคอมพิวเตอร์ในช่วง 2-3 ปีมานี้ก็คือ บางมหาวิทยาลัยยกเลิกวิชาแคลคูลัสฟิสิกส์สำหรับวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ออกไป บัณฑิตจบใหม่มาทำข้อสอบที่บริษัทผม แม้กระทั่งการหาเส้นรอบรูประยะห่างระหว่างจุด 2 จุด หาจำนวนเฉพาะกลับทำไม่ได้ ผมสอบถามไปก็คือ เรียนฟิสิกส์และแคลคูลัสล่าสุดตอนม.6 จำไม่ได้หมดแล้ว คือถ้าจะใช้คำว่าบัณฑิตวิศวกรรมศาสตร์แล้ว Mathematics Physics นั้นจะมีความรู้แทบไม่ต่างกับเด็กม.6 เลย แถมลืมไปแล้วอีก ผมคิดว่าสิ่งที่จะเป็นปัญหาสำหรับน้องๆเลยก็คือ ถ้า Foundation ที่ไม่แน่นพอจะแก้ปัญหาอะไรเชิงลึก มันก็นึกไม่ออกเลยว่าจะใช้ความรู้ไหนไปแก้ปัญหา ใช่ที่โลกยุคใหม่โดยเฉพาะวงการไอทีมันเน้นต่อยอดจากของที่มีอยู่ให้เร็วที่สุด อันนี้ผมไม่เถียง แต่วิศวกรรมศาสตร์มันคือศาสตร์แห่งการสร้างสรรค์และการสรรสร้างนั้นจะเกิดไม่ได้เลย ถ้าไม่เข้าใจว่าหน่วยย่อยที่สุดในธรรมชาติของสิ่งนั้นทำงานอย่างไร มันทำให้เราจำเป็นต้องมีสูตรฟิสิกส์ มีสูตรแคลคูลัสมาจับมัน หรือแม้กระทั่งการที่เราถูกบังคับให้เรียนฟูเรียในวิชาภาคไฟ มันดันได้เอาพื้นฐานการเปลี่ยนโดเมนนั้นมาประยุกต์กับงานบางอย่างได้หลากหลายในงานทางคอมพิวเตอร์ ในที่ประชุมผมเจออาจารย์ท่านหนึ่งที่ดูมีตำแหน่งใหญ่ในวงการศึกษา เสนอว่าอยากให้จุฬาเป็นตัวอย่างที่นำร่อง ลดแคลคูลัสฟิสิกส์ออกไปจากวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ผมจึงขัดก่อนว่าวิชาพื้นฐานนั้นได้ใช้นะ เช่น เกม ผมต้องเจออะไรเกี่ยวกับฟิสิกส์เยอะ ท่านตอบกลับมาว่าเกมเป็นส่วนน้อยในอุตสาหกรรมเอกชนคงต้องแบกรับต้นทุนในการ train เอง นี่ถึงยุคที่ครูต้องมา train ฟิสิกส์กับแคลคูลัสให้บัณฑิตวิศวกรรมศาสตร์แล้วสินะ ทำให้นึกถึงคำพูดวิทยากรที่งานสัมมนางานหนึ่งที่เขาพูดไปว่า ประเทศนี้หากคุณจะพัฒนาอะไร คุณจะเจอคนมาตั้งคำถามที่บั่นทอนความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตลอดเวลา เช่น ทำไมต้องผลิตรถ ถ้าเราเอาเงินซื้อได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องทรหดหน่อย ถ้าคิดจะสร้างสรรค์อะไรที่นี่ ปัญหาของบ้านเราคือการสร้างธุรกิจเทคโนโลยี infrastructure อะไรสักวงการหนึ่ง มันต้องใช้เงินทุน บุคลากร และความรู้พื้นฐาน บ้านเราไม่ค่อยมีธุรกิจที่เกิดจากการสร้างเทคโนโลยี infrastructure ด้วยตนเอง ธุรกิจส่วนใหญ่ก็คือนำมาใช้และต่อยอดเป็นผู้ให้บริการ ซึ่งแน่นอนคนที่ทำเงินได้เยอะในบ้านเราก็คือ คนที่นำมันมาใช้มากกว่าคนที่ผลิตมันเองได้ เพราะฉะนั้นหากประเทศไทยเป็นห้องห้องหนึ่ง เราเดินไปที่ห้องห้องนั้น คนส่วนใหญ่ในห้องนั้นก็จะบอกเราว่า ก็ไปซื้อมาใช้สิ จะทำเองทำไม บัณฑิตก็สอนให้มันใช้ tool ก็พอแล้ว คนในห้องนั้นส่วนใหญ่ก็คงขำๆกับคนที่อยากผลิตเองว่ามันโง่จัง เราทำแค่ต่อยอดก็ได้เงินแล้ว แต่เมื่อไหร่ที่คุณใช้ไปจนต้องไปแข่งกับเจ้าของ Infrastructure เขาจะไม่มีทางยอมให้คุณชนะเขาได้ นั่นคือเทคโนโลยี trade secret ที่เจ้าของเทคโนโลยีจะต้องถือไพ่ไว้เหนือกว่า 1 ใบเสมอ และทุกเทคโนโลยีชนะกันที่การประยุกต์ใช้ความรู้พื้นฐาน ถ้าเมื่อไหร่บัณฑิตไทยจะออกไปแถวหน้าแล้วเป็นได้ ก็จะเป็นได้แค่ user มันไม่มีทางสู้ไปสู้เขาได้อย่างแน่นอน ในมุมหนึ่งผมเข้าใจอาจารย์ท่านนั้นนะ วงการคอมพิวเตอร์ยุคนี้ความรู้มันกว้างขึ้นเยอะมาก มากจนผมคิดไม่ออกเลยว่า 4 ปีจะเรียนทุกอย่างได้ยังไง และอาจารย์ก็คงอยากให้เรียนวิชาคอมพิวเตอร์เยอะๆ แทนเรียนพื้นฐาน แต่ผมคิดว่าการแบ่งสายวิชาทางคอมพิวเตอร์ให้สามารถศึกษาได้ลึกลงไปในเรื่องนั้นมากๆ ผมว่าจำเป็นมากกว่าการไปลดความรู้พื้นฐานครับ รู้ไหมครับว่าผมเคยเข้า session แบบนี้ของภาค ที่ภาคมาแล้ว และผมเองเสนอว่าอยากให้ที่ภาคเน้นปฏิบัติมากๆ ทฤษฎีน้อยลง แต่ท่านอาจารย์ดร.สมชายให้คำตอบไว้ดีมากเลย ว่าเราไม่ต้องรู้หรอกว่าบัณฑิตจะต้องไปเจออะไรในชีวิตการทำงาน แต่สิ่งที่ภาควิชาให้ มันทำให้คุณเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ที่มีพื้นฐานพร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ ตอนนั้นผมก็ไม่ get หรอก แต่พอทำงานมานานมากๆ ก็พบว่าความรู้พื้นฐานนั้นแหละที่ช่วยให้ผมมีความทนทายาทกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีต่างๆได้ เพราะสุดท้ายเราจะมองออกว่าอะไรคือของจริงหรือแค่เหล้าเก่าในขวดใหม่ หรือจะพัฒนาเรื่องใหม่ๆอะไรก็สามารถเอาความรู้พื้นฐานมาปัดฝุ่นเพื่อประยุกต์ใช้ได้เช่นกัน ผมยืนยันเลยว่าถ้ายืนระยะจริงๆแล้ว ความรู้พื้นฐานนี่แหละที่ทำให้วิศวกร ถึงควรถูกเรียกว่าวิศวกร ผมคิดว่ามหาวิทยาลัยของไทยนั้นกำลังเผชิญความท้าทายใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อน คือคนไทยรุ่นผมก็ใช้ชีวิตตาม pattern สอบเข้าเรียนมัธยมชื่อดัง เข้ามหาวิทยาลัยที่ใช้คะแนนสูงๆ จบมาก็รีบๆหาเงินให้รวยๆ สร้างฐานะตัวเอง แต่ไม่ได้ค้นหาว่าเป้าหมายที่ชีวิตของตัวเองอยากมีคุณค่าในเรื่องนั้นๆ คืออะไร เป้าหมายที่เราอยากจะแก้ปัญหาให้ผู้อื่นคืออะไร ตอนไปเรียนก็ไม่รู้จะเรียนเรื่องนั้นๆไปทำไม รู้แต่ว่าเรียนจบจุฬาแล้วได้ทำงานเงินเดือนดีๆ จริงๆแล้วคือถ้าเอาเงินเป็นที่ตั้ง คือต้องหาเงินจากงาน ควรที่จะเรียน college หรืออาชีวะมากกว่ามหาวิทยาลัย คือภาคธุรกิจบ้านเราส่วนใหญ่ก็ใช้ทักษะความรู้แค่ประมาณอาชีวะนั่นแหละ แต่ University หรือมหาวิทยาลัยเป้าหมายหนึ่งมันก็คือ การต่อยอดไปทาง academic ให้ความรู้มนุษยชาติ มัน break through ออกไปเรื่อยๆ ซึ่งมันจะทำแบบนั้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มี foundation knowledge คนไทยเองนั่นแหละที่เข้าใจผิดจนกลายเป็นสังคมบ้าปริญญา ในขณะที่อุตสาหกรรมนั้นไม่ได้ต้องการ และประเทศเราก็ไม่ได้สนับสนุนอุตสาหกรรมเทคโนโลยีด้านที่ผลิตด้วยความรู้ตนเอง มีแต่อยากจะชวนต่างชาติมาตั้งโรงงาน จะทำ C&D แต่ต่างชาติเขาก็ไม่อยากให้ C ง่ายๆ แล้วคนจบมาก็บ่นว่าไม่มีงานที่ต้องใช้ความรู้ทำ มันก็วนไปอยู่แบบนี้แหละ ข้อดีคือเด็กรุ่นใหม่ๆ เขาจะไม่เป็นคนเป็นแบบคนรุ่นผมอีกแล้ว อย่างน้อยก็ลูกผมคนหนึ่งละที่ผมจะไม่สอนให้เดินตามสังคม ใช้ชีวิตการศึกษาเป็น pattern ให้เขาค้นหาและเลือกทางเดินเอง คือยุคนี้มันแก้ pain ไปหลายอย่าง คนเห็นเป้าหมายในชีวิตตนเองได้ง่ายขึ้น และถ้าคิดว่าจะเอาแค่ความรู้เพื่อทำงาน ยุคนี้ก็มีคอร์สออนไลน์ดีๆที่สอนดีกว่าอาจารย์จุฬาซะอีก ไม่ได้เป็นแค่จุฬานะครับ เป็นทุกมหาวิทยาลัยเลย เพราะตอนนี้มหาวิทยาลัยไทยกำลังต้องแข่งกับ Coursera แข่งกับ Harvard แข่งกับ Stanford ที่เขาเอาคอร์สเขาเนี่ยแจกออนไลน์ให้คนทั่วโลกได้เรียนฟรี แล้วคนสอนเขาก็คือสอนเก่งระดับโลก คนอยากไปลงเรียนเพราะความรู้ใหม่ๆ แถมเรียนออนไลน์จากไทยก็ได้ คือยังไงมหาวิทยาลัยไทยก็จะต้องเปลี่ยนบทบาทของตนเอง ถ้ารู้ว่าเราจะสอนเก่งระดับโลกแบบเขาได้ ผมว่ามหาวิทยาลัยไทยของเรารอด แต่ถ้าไม่ได้มหาวิทยาลัยนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น coaching เตรียมความพร้อมให้พื้นฐานแน่น และสร้างสังคมของการ Life long learning ใครอยากกลับมาศึกษาอะไรก็ทำได้ทุกเมื่อ เน้นการสร้าง foundation เพื่อวิทยาการใหม่ๆร่วมกับเอกชนให้ไปต่อยอด และเน้นสร้างเครือข่ายของศิษย์เก่าที่รับผิดชอบสังคม รักความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีค่านิยมในการนำความรู้ใหม่ๆมาผลักดันให้เกิดธุรกิจในโลกจริงร่วมกัน ทำให้คนในห้องนั้นส่วนใหญ่คิดว่า ทำไมไม่มีคนไทยสักคนที่สร้างรถได้เลยหรือไง และพอมีคนบอกว่าลงมือทำก็ช่วยกันผลักดันให้คนนั้นทำสำเร็จ ไม่ใช่เป็นแบบอันนี้คนไทยทำว่ะ กากแน่ๆ ส่วนหน้าที่ผลิตมดงานให้กับสังคม ถ้ากลัวพึ่งพาสถาบันอาชีวะไม่ได้ ผมคิดว่าทำเป็นแค่หลักสูตร Certificate สั้นๆเป็นเรื่องๆก็พอ คีย์สำคัญคือต้องตื่นตัวและร่วมมือกันตั้งแต่รัฐบาลกระทรวงมหาวิทยาลัยยันครอบครัวนั่นแหละครับ ถึงจะตอบโจทย์การศึกษายุคใหม่ และผลิตคนมาพัฒนาประเทศได้จริง จะได้เลิกเถียงกันว่าวิศวะควรเรียนฟิสิกส์หรือเปล่าสักที จริงๆก็ให้เรียนเถอะนะครับ ขอร้อง ขอบคุณ ข้อมูลจากคุณ Noppon Wannapensakul